โอ้ น่าสนใจ เช่นนั้นรับนี่ไปซะ เจ้าจะทำอะไรได้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับมัน อะไรกัน
ทำได้แค่นั้นเนี่ยนะ อันดับหนึ่งแห่งเจ็ดทายาทของแดนอสูรลวงตา มีฝีมือแค่นี้เนี่ยนะ
อวดดีนัก เช่นนั้น ข้าจะไม่เล่นกับเจ้าอีกแล้ว ข้าจะเอาชนะเจ้าในกระบวนท่าเดียว
ทุกคนจากตำหนักห้วยชอบขี้โม้อย่างนี้จริงๆหรอ เช่นนั้น ข้าจะขอใช้คำพูดเจ้าก็แล้วกัน ข้าจะเอาชนะเจ้าในกระบวนท่าเดียว
อย่าพูดจาเหลวไหล ข้าจะทำให้เจ้าได้ตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างเจ้ากับข้า
มั่นใจมากไปแล้ว
อัดเขา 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 เขาจะใช้เคล็ดวิชานี้จริงๆหรอ เช่นนั้นผลลัพธ์สุดท้ายก็แน่นอนแล้ว อย่าพยายามมากกว่านี้เลย
หลอมรวม
อะไร เจ้าคิดว่าการโจมตีเช่นนี้สามารถเอาชนะข้าได้งั้นหรือ อะไรกัน โอ้พระสงฆ์ ขุนนางห้วยหลานแพ้จริงๆหรอ
เจ้าพวกโง่ หยุนเช่อแค่โชคดี เจ้าจะรู้อะไร เจ้าแค่รู้ไว้ว่าหลานเอ๋อยังไม่เอาจริงก็พอ
ใช่ ใช่ เขาแค่โชคดี และไม่มีอะไรมากไปกว่าความมั่นใจ ในตอนที่ขุนนางห้วยเอาจริง ไอ้หนูนี่แพ้แน่ เจ้ากำลังรนหาที่ตาย วันนี้ไม่มีใครช่วยเจ้าได้หรอก
เป็นเรื่องจริงงั้นหรอ เจ้าน่ากลัวจัง แต่ตอนนี้ข้าง่วงนอนแล้ว แล้วเจอกันนะ
เจ้ากล้าดียังไงมาดูถูกข้า ข้าจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ
ดูถูกเจ้างั้นหรอ ข้าขออภัยด้วยนะ เจ้าไม่แม้แต่จะสมควรได้รับคำดูถูกจากข้า ระเบิด
อะไรเนี่ย
ลูกโลกทลายสวรรค์
ข้ามักจะคิดว่าตัวเองมีพรสวรรค์ แต่เมื่อเทียบกับเขา มันกลับกลายเป็นว่าข้าเป็นแค่คนธรรมดา
ขุนนางห้วยหลานแห่งตำหนักห้วย ออกนอกสังเวียน ในเมื่อฝ่ายขุนนางห้วยไม่เหลือผู้ท้าชิงแล้ว ผู้ชนะในการประลองยุทธคือหยุนเช่อแห่งตระกูลหยุน
พี่ชายชนะงั้นเหรอ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ เย้ เราชนะ
โอ้พระสงฆ์ นี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆ
ปาฏิหาริย์หรอ นี่มันยิ่งกว่าปาฏิหาริย์อีก
ตอนนี้ข้าอยากเห็นคนหน้าแตก
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ